วัดจักรวรรดิราชาวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ถนนจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่เดิมเรียกวัดนางเปิ้ม มาในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เรียกวัดสามปลื้ม โดยสันนิษฐานว่ามีผู้หญิงสามคนร่วมกันสร้างวัดขึ้น และอยู่ใกล้ตลาดสำเพ็ง ภายในพระวิหารก็ได้ประดิษฐาน พระนาค เป็นพระพุทธรูปปางยืน ที่เรียกหลวงพ่อนาคที่ได้อัญเชิญมาจากวัดพระแก้ว ในพระบรมมหาราชวัง มาประดิษฐานในพระวิหารแห่งนี้ ในอดีต พระวิหารแห่งนี้ก็เคยประดิษฐ